อารมณ์สวิงของมนุษย์เมนเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นทุกคนไหม อารมณ์สวิงของมนุษย์เมนครับก็ง่ายๆเลยมันก็คือ mechanism หรือว่ากลไกของธรรมชาติเลยที่มันคือการพร่องและก็หายไปของฮอร์โมนเอสโตรเจนเอสโตรเจนอีกแล้วเป็นนางเอกประจำร่างกายและคู่บุญของผู้หญิงจริงๆเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยมันส่งผลต่อ mood และก็อารมณ์ของผู้หญิงได้เลยเพราะว่าเป็นการควบคุมในระดับฮอร์โมนในร่างกายควบคุมอุณหภูมิควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่มีประจำเดือนมันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนตัวนี้มันลดต่ำลงฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็หายไปเมนก็ปวดท้องเมนอีกยังมีมดลูกหดรัดตัวเองอีกเลือดก็ออกเยอะอีกต้องไปซื้อผ้าอนามัยอีกใส่ผ้าอนามัยอีกลูกก็กวนอีกสามีก็กวนใจอีกสามีก็ไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์อีกโอ้ เพราะฉะนั้นอารมณ์มันจะมาประดังประเดเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะมีประโยคยอดฮิตช่วงวุ่นวายพวกนี้ก็คือ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันมีเมนอยู่ ใช่ไหมครับพอมีเมนอยู่ผู้ชายทุกคนก็ควรเข้าใจแล้วนะครับเพราะว่าประโยคคำว่าฉันมีเมนอยู่คือ หยุด ปล่อยให้ฉันอยู่กับตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวหายเมนแล้วเดี๋ยวฉันกลับมา เพราะว่าอารมณ์ผู้หญิงจะเริ่มกลับมาพอเอสโตรเจนมาเยอะขึ้นเยื่อบุหนาตัวจะอารมณ์ดีแล้วครับเพราะฉะนั้นในช่วง 14-15 วันหลังจากเมนหมดไปแล้วตอนนั้นแหละเป็นช่วงที่ผู้ชายต้องรีบ approach และเข้าไป เอาใจนิดหน่อยก็จะทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นตามมานะครับเพราะฉะนั้นสวิงเป็นผลจากฮอร์โมนเอสโตรเจน ครับผม